บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะ มาเจอกับบ่าวทีอีกแล้วนะครับผมเนาะ พี่ๆน้องก็จะแปลกใจนะครับเนาะที่เห็นสัญลักษณ์สีแดงมีดาวนะครับเนาะอันนี้คือเป็นแนวทางฮานอยนะครับเนาะ ที่บ่าวทีจะนำแนวทางมาฝากพี่ๆน้องๆให้พิจารณาตัวเลขกันนะครับเนาะพี่ๆน้องก็จะเพิ่งแปลกใจนะครับเนาะอีกหนึ่งแนวทางนะครับเนาะจากพ่อใหญ่โก๋มนะครับเนาะ ก็ลอง ดูลอง เขาเรียกอะไรพิจารณาตัวเลขเบื้องต้นก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นแนวทางนะครับเนาะก็เลยอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็เลยมาให้พี่ๆน้องได้พิจารณาแนวทางกันนะครับผม ไหนๆก็เดินสายนี่แล้วนะครับเนาะก็เลยนำ แนวทางฮานอยมาตอนมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเนาะมักบ่มักในใดพี่ๆน้องก็ต้องพิจารณาตัวเลขกันนะครับผมเนาะ พี่ๆน้องๆก็จะฝ่าวเบื่อฝ่าว บ่าวทีนะครับเนาะเพราะว่าอาจจะเจอหน้าบ่าวทีบ่อยนะครับใน YouTube นะครับเนาะเพราะว่ามีทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็มาเจอฮานอยอีกนะครับฮานอยก็จะมีช่วงเช้านะ ถ้าเป็นรัฐบาลแนวทางลาวพัฒนาก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับเนาะก็จะเจอกับบ่าวทีบ่อยนะครับเนาะ พี่น้องๆก็เลือกจับ แนวทางที่พี่ๆน้องชอบแล้วก็แล้วกันนะครับเนาะสำหรับแนวทางใดที่บ่ชอบก็บ่ต้องตามนะครับเนาะ ก็พิจารณาตัวเลขกัน หรือว่าชมเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นะครับผมเนาะฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ บ่าวทีขอลำดับนิดนึงนะครับเนาะ แนวทางฮานอยนี่นะครับเนาะ เป็นนะครับเนาะ ที่ออกรางวัลโดยประเทศเพื่อนบ้านนะครับเวียดนามนะครับเนาะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะแนวทางที่บ่าวทีจะนำมาวางนี่นะครับเนาะมีทั้งหมด4นอยด้วยกันนะครับเนาะมัดรวมประมาณว่าตัวเลขชุดเดียวแต่เป็นมัดรวมทั้ง4นอยนะครับผมมีทั้งเฉพาะกิจธรรมดาพิเศษแล้วก็ VIP นะครับเนาะถ้าเป็นเฉพาะกิจก็ 16.30 แล้วก็ธรรมดา 17.30 พิเศษ 18.30 แล้วก็ VIP 19.30 นะครับพี่ๆน้องๆชอบก็ตามคันบ่ชอบก็ชมนะครับเป็นแนวทางไปก่อนนะครับเนาะ เพราะว่ายังใหม่สลับแนวทางฮานอยนะครับเนาะ ตามนี้กันแล้วกันนะครับผม บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับบ่าวทีขอนำพาพี่ๆน้องๆลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับเนาะแนวทางนะครับฮานอยนะครับสูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋มประจำวันที่ 21 เมษายน65นะครับเนาะ สูตรมัดรวมนะครับเนาะทั้ง4นอยนะครับเนาะมาเริ่มต้นกันที่ชุด3ตัวเด่นกันก่อนนะครับเพื่อนให้มา3ชุดนะครับผมมี572 502 912สำหรับ ชุด3ตัวเด่นนะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ชุด2ตัวเด่นนะครับเนาะ เพิ่นให้มาทั้งหมด6ชุดไปเลยนะครับเนาะมี85 86 88 12 72แล้วก็45นะครับเนาะสำหรับชุด2ตัวเด่นนะครับพี่ๆน้องๆจะไปกลับกันจังใดกะพิจารณาตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมักบ่มักจังใดกะพิจารณากันนะครับเนาะแล้วก็สายวิ่งสายรูดนะครับผม 82นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับเนาะประจำวันที่ 21หรือวันนี้นะครับเนาะพี่ๆน้องก็ต้องพิจารณาตัวเลขกันให้ดีอีกครั้งก่อนตัดสินใจนะครับเนาะจังใดจังใดก็ขอให้มา2ตัว3ตัวตรงๆกันไปเลยนะครับสำหรับฮานอยนะครับงวดแรกที่บ่าวทีนำมาวางนะครับผมเนาะผิดพลาดประการใดบ่าวทีก็ขออภัยพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่บ่าวทีนำแนวทางฮานอยมาตอนมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเนาะไว้เจอกับผมนะครับ คลิปต่อไปแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะครับเนาะสำหรับฮานอยวันนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ